จะไปบ่โรงเรียน ฮะ ไปโรงเรียน ฝากกับหลวงตาแหละ เฮ้ย ไปโรงเรียนวัด มานี่ไป
นักเรียนวิ่งกลับบ้าน
เออ โอ้ คุณครู เออ นักเรียนวิ่งกลับบ้านแล้วเด้อคุณครู เออ เออ
โอ้ย ดูค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ นู่นค่ะ งอแง ไม่อยากไปโรงเรียน ดู ทำไงทีนี้
ไป ไปโรงเรียน ไป ไป
ไม่ไป ดูค่ะ
ไป ไป
อุ๊ย ดูเตะกระเป๋าทิ้ง อุ๊ย ไม่อยากไป ดู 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 ขี้เกียจแล้วเด้อ นักเรียนนี่
ไปโรงเรียนนะ
นักเรียน ไอเดิน อ่ะ ถือเอา โอ้ย โอ้ย อุ้ย ไม่อยากไปโรงเรียนค่ะแม่แม่ค่ะ
มาไปโรงเรียนไป
ลูกสาวใครไม่รู้ไม่อยากไปโรงเรียนดู เอาไว้ เอาอีกเร็ว สยิงนะ โอ้ย ดู ดูไม่ยอม ไม่ไปเด้อ วันนี้ไม่ไปเด้อ ดู
มาใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋า เร็ว
กระเป๋าไม่มีของกิน
เร็วมา
กระเป๋าไม่มีของกิน พ่อจ๋าไม่ไปหรอก ดู ดู จะเตะพ่อแล้วทีนี้อะ ดู ดู
ไปโรงเรียนเลย ไป
ไม่ไป เออ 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 โยนกระเป๋าทิ้งเลย สยิงนะเต้อ ดูไม่ไปค่ะแม่แม่ค่ะ
เปิดดูดิมีอะไรเนี่ย นี่เปิดดู เปิดดูมีอะไร อันนี้กระเป๋าน้องบ๊อบไม่มาจู้ครับ เปิดดูมีอะไร ฮะ หนูเอาอะไรไปโรงเรียนด้วยวันนี้ หืม หนูเอาอะไรไปโรงเรียน ไหนตรวจดูกระเป๋าก่อน ตรวจดูกระเป๋าก่อน หนูเอาอะไรไปโรงเรียน ไหนดูหนูเอาอะไรไปโรงเรียน โอ้ย หนูกล้วยไปโรงเรียนด้วยบอก โอ้ นี่ อันนี้อาหารเที่ยงหนูใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม ไป พ่อจะไปส่งที่โรงเรียนเนาะ ไป เร็ว สายแล้ว ครูด่า มานี่ ไป มา มาเลยมา มาจูมา ไป ไป
นักเรียนขี้เกียจไปโรงเรียน
ไปบองเรียน
บ่ไป
ไป ไป ไปเร็ว ไปบ่ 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 ไป ไปเนี่ย ไป มา มา มาเร็วมา โรงเรียน เอาดิ มา เร็ว โรงเรียน พายเอากระเป๋านำ นักเรียนต้องพายเอากระเป๋า พายกระเป๋านักเรียน นักเรียนต้องพายเอากระเป๋าด้วย ต้องพายกระเป๋าเลยนักเรียนอะ
เตะกระเป๋าถิ่มนักเรียน
นักเรียนกระโปรงแดง โอ้
เตะกระเป๋าซะแล้วเนี่ย
เอา
ดู ดู
พายกระเป๋าไป พายกระเป๋า อันนี้ มานี่ นั่น สุดเฮียสบายนี่ เอาไปโรงเรียนนี่ เย้ ไปโรงเรียนนี่ ไปโรงเรียนไหม
ไม่อยากไปโรงเรียน
เตะบอลบ่ เตะบอล
ไม่อยากเอากระเป๋า ไม่อยากไปโรงเรียนค่ะแม่ๆ ดู
อยากไปโรงเรียน
ใส่อีก
ไปโรงเรียนเลย ไปโรงเรียนเลย ไปโรงเรียนไหม มา
ดู ดูค่ะ เดินตามพ่อจ๋า วันนี้ไปโรงเรียนคนเดียวได้แล้วเด้อ แม่ไม่ต้องไปด้วย แม่ธันวาไม่ต้องไปส่ง ดูค่ะ เอา เอา โอ้ย ลืมโรงเรียน